พิชิวพิชิวพิชิวกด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  เดี๋ยวทุกคนนะครับอยู่กับ FilllykungCH นะครับนี่ก็อยู่กับ mod MineDeco Mod นะครับเป็น mod ที่เอาไว้ประดับบงบ้านบงบ้านบ้างบงบังพองบ้านแม่อะไรของคุณก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็ mod นี้ก็จะเอาไว้เอ่อทำการตกแต่งบ้านของคุณอย่างเช่นไอไอโต๊ะอันนี้นะครับ ที่ผมกำลังใช้อยู่บล็อก coal block pillar นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ทำมาจาก coal แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งถ้า ถ้าถามว่าทำไมต้องทำไมต้องเป็น coal นะครับก็เพราะไม่ใช่กระเบือนะครับ นะครับมาเดี๋ยวเข้าเนื้อหา mod กันเลยนะครับ แล้วใครไม่มาชวนเล่น Garry's Mod ไอตอนนี้วะเนี่ยโอ้ <coughs> โอ้ยโอเค <coughs> นะครับ มาเดี๋ยวมาดูพวก crafting recipe กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งไม่ยากกันเลยครับสำหรับ mod นี้นะครับ เป็น แนววิธีการสร้างเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ พวกเนี้ยมันจะเรียงกันเลยก็คือแบบเออแบบเดียวกันเลย ไม่ต้องไม่มีอะไรมากมาย นะครับ แปะแม่ง โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยมา Stone Pillar นะครับ ก็ใช้ Stone สี่อันก็จะได้ Stone Pillar แปดอันนั่นเอง นะครับ ซึ่ง Stone Pillar เนี่ย เดี๋ยวมาพูดเรื่องคุณสมบัติกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือวางแบบอ่าวางวางเป็นทิศทางได้อ่ะคล้ายๆไอโอ๊กต้นโอ๊กก็แหละอ่ะเรียกง่ายๆอ่ะ สมมตินะ เอาเอออย่าเพิ่งสมมติดีกว่า ก็คือเหมือนไม้แล้วกันอ่ะเรียกเหมือนไม้อ่ะไอ้ไม้อ่ะมันจะเปลี่ยนทิศทางได้ใช่ปะล่ะเนี่ยสมมติผมจะวางแบบนี้เออมันก็ดูสวยดีอันนี้ แต่ถ้าถามว่าจะให้มันตั้งตั้งขึ้นตั้งลงก็ได้ นะครับ แต่จะยากนิดนึงคุณต้องเสียเวลามานั่งทำแบบนี้ หรือว่าคุณก็อาจจะต้องทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ นะครับ เพื่อเป็นการทำให้มันตั้งแบบนี้ให้มันดูสวยๆเหมือนว่าเออคุณมีโต๊ะนะบ้านกูก็มีโต๊ะอะไรแบบนี้ นะครับ มาแต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่โต๊ะอะไรมาต่อไปก็คือเรื่อง Stone Column นะครับ ก็เป็นไอ้อะไรแท่ง แท่งเขาเรียกว่าจะเรียกว่าแท่งอะไรดีวะ แท่งเสาแล้วกันอ่ะเสาหินอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็จะใช้ไอเนี่ยเรียงกันสามอัน พวก stone เนี่ยก็จะใช้ได้ stone column มาสิบสองอันนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ สามารถจัดทิศทางกันได้เหมือนกันปึ๊บปึ๊บอะไรประมาณนี้ มาต่อไปก็คือ stone window นะครับ เป็นกระจกนะครับ มาซึ่งวิธีการวิธีการสร้างไม่ใช่วิธีการใช้โหเมานะครับ แบบกินถั่วมาเยอะอะไรแบบนี้แบบมีถั่วไหมอะไรแบบนี้ นะครับ มาก็ใช้กระจกหนึ่งอัน แล้วก็หินแปดอันก็จะได้ไอ้หน้าต่างมาสิบหกอันนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมคุ้มชิบเป่งเลยครับ นะครับ ก็อันนี้ก็จะขึ้นอยู่ว่าคุณวาง เดี๋ยวเรียกว่าทิศทางยังไงเดียเอ่อทิศทางก็ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ไม่ได้เออแล้วใครโทรมาวะแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ มันก็ใครโทรมาไม่รู้นะครับ มาเดี๋ยวต่อกันเลยดีกว่า ก็มาต่อเรื่องกระจก เออกระจกคงหมดหมดแล้วละกันนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรพูดดีกว่านะครับ เพราะว่าจะอธิบายก็อธิบายยาก ต่อไปก็คือ stone slab นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ slab ธรรมดามาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับ slab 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 เออ slab ธรรมดาที่มันเป็น stone อ่ะ มาเจอละดูนะครับปึ๊บ จะสังเกตนะครับว่ามันไม่ใช่ slab ธรรมดาจริงๆนะครับ เพราะมันจะมันคือมันอ่ะอย่างแรกอ่ะมันมันกำหนดทิศทางได้เหมือนกันนะครับ มาเอออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น stone slab แบบพิเศษก็คืออ่ากำหนดทิศทางได้แล้วก็ดูสวยกว่าด้วยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับของอ่าของที่มันอยู่ใน Minecraft ปกติแล้ว อ่าโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วิธีการสร้างก็จะได้ สิบ อันเมื่อวาง slab แบบนี้เอ้ยวางวาง slab สวย วาง stone ห้าอันก็จะได้ slab มา สิบ อัน stone slab สิบ อันนะครับ มาต่อไปก็คือ stone lamp นะครับ อันนี้ก็จะมีสถานะในการเรืองแสงในที่มืดนะครับ แบบ glow in the dark นะครับ ก็อันนี้ก็จะใช้เอ่อ stone เจ็ดอัน glowstone กับแก๊สอย่างละหนึ่งอ่ะ แล้วก็ลองวางนะปุ๊บ อ่าจะสังเกตนะครับว่า โอ้ย มีแค่นี้เองไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่แค่นี้ครับปั๊บ อ่า นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันเรืองแสงได้นะครับ อันนี้ก็แบบเอาไปประดับบ้านสมมุติว่าผม เอ้ย อยากให้มัน เอ้ย อยากได้บันไดแบบนี้ว่ะ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมลองวางนะลองสร้างนิดนึง แป๊บ แป๊บ เอ้ย วางดิ แป๊บ แป๊บ โอ้ เออ ช่างมัน นะครับ โอเค ถือว่าช่างมันแล้วกัน ขี้เกียจสร้าง โอเค มาต่อไปเลยครับ Stone Fence นะครับ เป็นประตู เป็นรั้ว ก็จะได้ ยี่สิบสี่ อัน แต่อันนี้จะใช้แบบ อ่า ดูสิ้นเปลืองนิดนึง แต่ว่าก็คุ้มอะนะครับ ก็จะใช้ เอ่อ stone เจ็ด อัน แล้วก็ iron สองอัน แล้วก็ปั๊บ มา นะครับ แล้วก็อันนี้กดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาไม่ได้กำหนดทิศทางได้เหมือนเดิม อันนี้วางแนวราบได้ด้วยนะครับ คุณสมบัติพิเศษของมัน นะครับ ก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะสร้างมาให้แนวราบทำไม ก็ไม่เข้าใจอันนี้นะครับ ต้องไปถามเจ้าของ mod เองว่ามึงสร้างมาทำไม แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บล็อกนะครับ เป็นเหมือน fence ธรรมดานะครับ มา ต่อไปก็คือ stone stair นะครับ ก็จะเป็นบันไดให้เราเดินได้นะครับ บันไดที่อะไรเดินไม่ได้วะ <laughs> โอเคนะเขาจะใช้ stone slab สองอัน แล้วก็ block of iron ก็จะได้ stone stair สี่อันนะครับ แล้วก็ stone cloud motion มันคือเรียกว่าอะไรวะ cloud molding อ๋อ แบบอะไรอ่ะ เหมือนคุณจะเรียกว่าอะไรวะ พูดไม่ถูกนึกก่อนภาษาไทยมันเรียกอะไรวะ ยิ่งไม่ค่อยเก่งด้วย อืม เรียกว่าที่ที่แบบยังไงแบบสมมติคุณอยู่บ้านไอ้ไอ้ที่ผึ่งผ้าแบบเอาไว้ตากผ้าอะไรเนี้ยเออนะครับ ก็จะใช้ slab สองอันก็ได้ stone clouding เอเอ่อ stone cloud molding อะไรเนี่ยสิบหกอันนะครับ แล้วก็เรียกเปล่าวะสิบหกเออสิบหกแล้วก็ stone lattice นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นหินหินเก่าแก่อะไรแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนทำทำเซตเป็นศูนย์ก่อนเอ้ยไม่ใช่ทำเซตศูนย์ทำเซตแบบยังไงอะตั้งวันและเวลาใหม่แบบเวลาไม่มีวันหยุดอะนะ โอเค นะครับ ก็จะใช้วิธีการใช้ เอ้ยการสร้างก็คือ Y กับ Stone Slab ซึ่ง Y อันนี้ก็จะใช้กรรไกรตัดไอ้เส้นไอ้พวกเนี้ย ไอ้เขาเรียกอะไรวะ กรรไกรตัดไอ้เถาวัลย์ เออ มันชื่อว่าเถาวัลย์ โอเค มาเดี๋ยวทุบๆไปก่อนนะครับ ซึ่งอันอื่นก็จะใช้วัสดุที่แตกต่าง แต่ว่าวิธีเนี่ย คือเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ พวกนี้นะครับ สมมติว่าอ่า อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมมันเดี๋ยวปิด เอฟ หนึ่ง ก่อน อย่างเช่น อันนี้มันจะเป็นไอ้ coal block pillar อ่ะ ก็ใช้อ่าเหมือนการวางวิธีวางเนี่ย มันก็จะเหมือนกันทุกอันนะครับปึ๊บอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมมาเรียงให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มันค่อนข้างมีเยอะพอสมควรนะครับ คืออยู่ได้ทั้งชาติทั้งแบบยังไงอยู่ได้ตลอดแล้วอะ <laughs> แม่งมีเยอะขนาดนี้โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะตั้งค่าก่อนโอเค มาก็จะมี stone อันนี้ก็จะเป็น dirt คุณใช้ dirt สร้าง อันนี้ cobblestone ก็ใช้เป็น cobblestone plank อ่า อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแยกไม้ตากสีเอ้ยหลากสีอะไรพวกนี้นะครับ gold ore อันนี้ใช้แร่แร่ที่ขุดมาเลยนะครับ ยังไม่ต้องเผา อันนี้ iron ore coal ore อ่า rock อันนี้ก็จะใช้เป็นไม้แบบไม้ที่ยังไม่ทำเป็นไม้อัดอ่ะยังไม่สังเคราะห์อะไรพวกนี้อ่ะเหมือนกันพวกนี้นะครับ sponge อันนี้ก็สร้างจากเออเออฟองน้ำเออยัดฟองน้ำเข้าไปนะครับ แบบใช้แบบสิ้นเปลืองนะครับ glass pillar อันนี้ก็จะเป็นแบบกระจกอ่าใสๆแบบใสซื่อไม่รู้อะไรนะครับ ก็ lapis lapis block เออ sandstone sandstone อ่ามันจะมีอ่าเดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง sandstone ดีกว่านี้น่าสนใจอยู่มา เดี๋ยวมาแยกกันระหว่างสามอันนะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่ว่า sandstone เนี่ยมันมีหลายแบบอ่ะมันจะมีแบบ smooth อ่า smooth ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แบบมีแบบเป็นลวดลาย อันนี้ก็จะเป็นแบบ sandstone normal ธรรมดาก็จะเป็นลายแตกร้าวอ่ะเป็นแตกแตกแตกไปเป็นแฉกๆอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกวูนะครับ ใช้ไอ้ขนมาทำไอ้เอ้ยไม่ใช่ขน เออไม่ได้ว่าอะไรเออ ก็ขนอยู่ดีอ่ะ ก็เอาขนมาทำไอ้พวกโต๊ะพวกนี้มา ต่อไปอันนี้คือแร่นะครับ เอาแร่เอาทองมาทำเอาอะไรวะเหล็กมาทำอันนี้ก็จะเป็นบล็อกเออันนี้ ที เอ็น ที อันนี้ ที เอ็น ที ก็จะใช้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งทำสังเคราะห์ ที เอ็น ที อะไรพวกนี้ เพราะมันก็ไม่มีใน mod อยู่แล้ว ไม่มีใน Minecraft ด้วยซ้ำนะครับมันก็จะใช้เป็น cobblestone อ่า เอ้ยไม่ใช่ cobble mossy อ่า อันนี้ก็จะเป็น obsidian obsidian ถามว่าความถึกของมันอะเท่าไหร่มา obsidian ใช่ไหมเดี๋ยวเอา pickaxe เพชรมันเอา pickaxe เพชรเพชรเพชรถุยเอา pickaxe เพชรเนี่ยมาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยว pickaxe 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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเคนะครับเกม เออต้องก็ได้นี่หว่าใช้ เอ็ม พี ที เออโอเค หรือเปล่าวะ อ่ะ ปิดละดูครับ Creative Plus โอ้ย โอเค มา Survival Mode แล้วครับปึ๊บปึ๊บ พวกนี้ก็เหมือนกันทั้งทั้งหมดนะครับ คือตีโป๊ะเดียวแตกโป๊ะโป๊ะเดียวแตกโป๊ะเดียวแตกโป๊ะเดียวแตกนะครับ มาแต่สมมุติถ้าสมมติใช้มือสดนะครับเกมหมดละแปะ ก็จะหายไปเลย นะครับ ไม่กลับมาพวกนี้นะครับ เพราะถือว่าเป็น จะเรียกว่าไง มันเป็นอะไรที่ เรียกว่าอะไรวะ ง่ายอ่ะทำง่าย พูดแบบนี้ดีกว่า มาเดี๋ยวอะไรต่อวะเนี่ย glowstone อ่ะอันนี้ก็ stone ทำจาก glowstone แน่นอน นะครับ พวกนี้ก็ทำจากแร่แร่อะไรพวกนี้ redstone ore อ่ะ glowstone ถามว่า พวกนี้เรืองแสงไหมมา เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเรืองแสงหรือเปล่า ไม่นะครับ อันนี้คือคุณต้องใช้เป็นแบบที่มันมีแก๊สแบบมี lamp เป็นแบบชนิด lamp นะครับ ถึงจะ ใช้ให้มันแบบมันเรืองแสงได้ตามของอันอื่น นะครับ อันนี้ก็ตามนโยบายของ <laughs> ตามนโยบายของ modder ของเขาก็ไม่รู้ทำไมว่าเขาเมาเมาถั่วหรือว่าอะไรนะครับ สงสัยอัดถั่วเข้าไปเยอะเกินอะไรแบบนี้ นะครับ ส่วนเอ่อ redstone lamp on pillar โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ <laughs> ก็ไปดู crafting recipe ของไอ redstone pillar ก็มาครับ crash กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไอแบบแบบเปิดเนี่ยที่จริงอ่ะมันไม่มีในเกมเนี้ยคือมันอาถามว่ามีไหมมันก็มีแต่ว่ามันต้องใช้พลังจาก redstone เพื่อทำ นะ มันไม่สามารถเอามาทำเป็นบล็อกบล็อกได้ นะครับ ตามธรรมดาอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ clay อะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็ coal block อันนี้ก็คือที่ใช้ อยู่ นะครับ แล้วก็เอ๊ะโอ้โหม็อบเกิดเยอะมาเดี๋ยวเปลี่ยนโอ้กดผิดเอาเป็นตอนเช้าปั๊บ แปะ โอเคค่อยชั่วหน่อย นะครับ แล้วก็เออสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าไอที่ผมใช้เนี่ยมันคำสั่งไอคำสั่งนี่มันคือใช้คำสั่งอะไรนะครับ พิมพ์มาในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ว่าผมใช้คำสั่งอะไรแล้วก็ทำไมมันถึงพุ่งออกมาแบบนี้ด้วย โอ้ holy fuck นะครับ แล้วก็แล้วก็ขอทำการจบแค่เอ้ยแคปแคปถุยคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีเดอะปีครัช